ครับ อันนี้ตัดคนน้อยเนาะหรือคนใหญ่
คนน้อยครับ ตัดคนเล็กครับ
ตัดคนเล็กนะตัวเล็กเนาะ
ครับตัดตัวเล็กครับ
เปิดข้าง
เปิดข้าง
เปิดข้างหลัง
ลองทรงไหม
หลังรองทรง
อ่าหลังลองทรงโอเค
ครับเปิดข้าง
คนตัวเล็ก
เปิดข้างหลังรองทรงคนตัวเล็ก
นายแบบตัวเล็กนายแบบรูปหล่อด้วยนะครับ
สวัสดีครับยัง
อืม
นายแบบโอเคเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าอย่างเด็กนี้ไม่ไม่ต้องคุมผ้านะครับถ้าคุมผ้ามันจะคัน
จะคันใช่ไหมอาจารย์
ครับ แล้วก็ดู
ใช้เบอร์อะไรใช้เบอร์อะไร
ไม่ต้องใช้เบอร์ถ้าตัดเด็กเนี่ยไม่ต้อง
ตัดอยู่เฉย
อ่าตัดเด็กจะจะทำไงจะให้เขานิ่ง
ใช้เบอร์ ดูนะครับนี่ดูตัวนี้ดูตัวหลอกหลอกให้เขานิ่งไปทางนู้นเออ
อ่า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 หลอกกัน
แล้วก็เปิดข้างก็ทำงี้ปื๊ดนั่นเสร็จแล้ว
อ่าอ่าโอเคเสร็จแล้ว
เห็นไหมครับ ปื๊ดเปิดข้าง
ต้องใช้วิธีหลอกล่อเนาะ
แต่ต้องมือเทคนิคคือเอามือจับ
ครับ
กดกดใส่กับหัวพ่อเขานี่กดใส่กับอก
อื ม
ถ้าอย่าให้เขาห่างอกถ้าห่างอกแล้วเราจะกะปัตเตอร์เลียนไม่ได้
ครับ
นี่ดูนะครับปึ๊บ
ตัดเด็กก็ยากเนาะยากยากยากต้องมีที่
ยากไหมต้องมีเทคนิคอันนี้คือเทคนิคของช่างอ้อน คือกดหัวใส่กับอกพ่อเลย
ครับถ้าพ่อเขาไม่ช่วยจับลำบากนะนี่ถ้ามาคนเดียว
อยากมือเขาจะปัดมาทางนี้เขาให้เขาเอียงมาทางนี้
อืม
นั่นนั่น
อืมเอียงเอียงอ่า
แล้วเราก็จับหัวเขาบิดมาทางนี้นี่เปิดข้าง
ครับ
นั่น เปิดข้างนั่น
เปิดข้างโอเคเปิดข้างแล้วรูปหล่อ
ปึ๊บ อืม เปิดข้าง
อย่างนี้ใช้ปัตเตอร์เลียนอย่างเดียวเลยไม่ต้องใช้มีโกนนะ
แต่ถ้าไปใช้เบอร์รองไม่ต้องใช้มีโกนถ้าใช้เบอร์รองแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
มีโกนจะอันตรายเนาะ ครับ
ทีนี้เหลือนิดหน่อยก็แต่งแต่งขอบนิดๆอย่างนี้นี่
ทีนี้ก็แต่งขอบเนาะอ่าอ่าแต่งขอบ
นิดเดียวนี่เปิดข้างก็เสร็จไปแล้ว
แต่งขอบ
ถ้าเขาบอกว่าเอาข้างบนออกนิดนึงเราก็เอาเบอร์สี่สวม
ไม่ต้อง
ถ้า
ครับ
เอาออก
ถ้าเขาบอกไม่ต้องเอาออก
ครับ
แล้วก็แต่งแต่ขอบให้มันเสมอแค่นี้เอง เอาหวีเอาหวีใหญ่มาเก็บเพื่อกันกันพลาดกันพลาด
อืม ทีนี้ด้านหลัง กันพลาดอ่ากันพลาด
หวีใหญ่หวีใหญ่หวีโต้
ทีนี้เขา
กันพลาด
เด็กเขาก็จะอย่างนี้แหละเนาะ
อืมเด็กเขาจะอยู่ไม่เฉย
ตาม ภาษาเขา
อืม
ตามภาษาเขา
ทีนี้วิธีตัดด้านหลัง นี่เอานี่หลอกนี่หลอกมันเออ
เนี่ยได้แล้วนี่ นี่ ดูนี่
เออต้องหลอกแบบนั้น
อืม
วิธีหลอกเด็กนี่นี่ดูดูนี่
ดูดูเท้าดูเท้าโอ้ดูนาฬิกา
อ่าดูนาฬิกาเขาหลอกเด็กเขาใช้ตัวนี้ไปหลอก
ดูนาฬิกาดูนาฬิกา
อ่า
<laughs> ชอบใจชอบใจ
ทีนี้
ชอบใจ
วิธีตัดข้างหลังนะครับด้านข้างนี่เสร็จแล้วสองข้างเปิดข้าง
เออเอออ่าอ่าครับเหลือข้างหลัง
ให้ ให้กอดให้หูให้ตัวเขาหันหน้าเข้าหาพ่อ
อ่ากอดพ่อกอดพ่อกอดพ่อ
กอดพ่อเออกอดคอไว้เออนี่วิธีตัดข้างหลังเด็กนะเป็นเทคนิคนะ
เออกอดคอไว้อ่ากอดคอ อ่าอ่าเป็นเทคนิคเนาะอ่า
ทีนี้
เอาอยู่
อ่า
เราก็ตัดเอาหมอบลง
เฉยอยู่เฉย
ให้
ครับ
มอบลงมอบลง
พ่อกอดหลังติดให้หมอบอย่างนี้นั่นมันตัดง่ายไหมล่ะ
ครับ ครับอืมตัดง่ายตัดง่าย
ให้เด็กเขาหมอบอย่างนี้นี่
อ่าอย่างนี้เลยเนาะ
นี่มันก็จะทำให้เรานี่ง่ายขึ้น
ครับ
นั่น ได้ฝั่งนี้เสร็จก็ให้มาหมอบฝั่งนี้
มานี่
นั่น
อืมเออ
พอหมอบเสร็จก็ตรงนี้ก็ตัดง่ายอีกดูนะครับ
อ่า
ตรงก่อน
นั่นเราก็ล็อกไว้อย่างนี้
อ่า
เอาเอามือเรานี่ล็อกหัวไว้เด็กจะไม่ร้องเลย
ครับ
นั่น นั่น
ได้ครับได้ได้ได้
นั่น นั่น
จะยากนิดหนึ่งทุลักทุเลโปรโมชั่นอยู่
ทุลักทุเลโปรโมชั่นทีนี้เราก็เดินแต่งเอา
แต่ก็ได้อยู่ อืมทีนี้ก็แต่ง
เดินแต่งเอา นี่คือเสร็จแล้วนะนี่
อืม เสร็จแล้วครับ
เพราะด้านบนเขาไม่เอาออก
แต่ทีนี้ก็ต้องแต่งให้สะอาดเอี่ยม
เราแต่งอย่างนี้นะวิธีแต่งนะดูนะ
ครับ
ล็อกล็อกไว้อีก เออเอามือกดหัวไว้ให้พ่อกดหัวไว้นั่น อย่าให้เขาหงายมานะ เราบอกพ่อเขาอย่างนั้นแหละให้อุ้มลูกอุ้มเด็กอย่างนี้นะเทคนิคถ้าไม่อุ้มแบบนี้มันตัดไม่ได้
อืม ครับ
นี่แล้วก็แต่งอย่างนี้
อยู่เฉยอยู่เฉย
ล็อกไว้เออนั่นเอามือดันตูดขึ้นสูงสูงเออ
อยู่เฉยก่อน
เออล็อกไว้เอออย่างนั้นล็อกกลมลงนี่ดูตัวมัน
อ่าเอาจะได้รอลูกจะได้รอเอารอรอ รอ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 
ตัดเด็กมันก็ไม่ใช่หมูนะมือเขาก็มีเนาะ
ครับ
มือเขาก็มี
นี่เป็นนิดนึงนิดนึง
เอาใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ทีนี้เราหวีใช้ไม่ได้อะไรไม่ได้เปลี่ยน
จะได้รอ ครับ
เพื่อไม่ให้มันพลาดเบอร์สอง
อ่าเบอร์สอง
สวยขึ้น
ไถเบอร์สองเลยง่ายกว่าเนาะโอเค
อันนี้คือ ให้เทคนิคง่ายกับยากผสมกัน
อืม
เทคนิคอันง่ายๆก็
อันนี้มาลบเหลี่ยมนะลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยมเราให้อุ้มขึ้นสูงๆเราจะกดให้หมอบเออให้อุ้มสูงๆนี้แล้วกดให้หมอบลงงี้หมอบให้หมอบใส่อย่างงี้เออเนี่ย
ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยม อืม
แล้วเราก็ตัดได้เด็กก็ไม่ร้อง พอมันเริ่มร้อง
นี่ขนาดบอกเด็กไม่ลองนะอาจารย์
พอมันเริ่มร้องก็เสร็จแล้วพอจบแล้วเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
ได้แบบเอาอีกหน่อยไหม
เสร็จแล้วครับ
รอไหม
รอครับ
รอไหม
สวัสดีครับสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับยัง
รอไหมคร
สวัสดีครัับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
บ ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับเอา
ครับ
ครับ
เอาเอาอยากได้เอาไปเลย
อ่า